สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำ egg benedict นะครับ จุดประสงค์ก็คือว่า ให้ทุกคนทำตาม recipe นะครับ ก่อนที่เราจะทำอาหารเราต้องใส่ถุงมือนะครับ พื้นที่ต้องสะอาดนะครับ แล้วที่สำคัญคือใส่แมสด้วยนะครับ ส่วนผสมก็มีดังนี้นะครับ ก็จะมี poached egg หนึ่งฟองนะครับ มีขนมปังโฮลวีตหนึ่งชิ้น แล้วก็มีปาปริก้า มีแฮมหนึ่งชิ้น แล้วก็มีซอสฮอลันเดสนะครับ ตอนนี้เราก็นำขนมปังแล้วก็แฮม ไป ทอดในกระทะ pan fry ก่อนนะครับ คือเราก็ใส่น้ำมันลงไป ใส่เนยลงไปนะครับ นิดหน่อยนะครับ ไฟไม่ต้องแรงนะครับ เปิดไฟอ่อนนะครับ แล้วก็เราก็เอาขนมปัง ลงไปเลยนะครับ ตั้งไฟประมาณด้านละหนึ่งนาทีก็เสร็จนะครับ ครับพอครบหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็กลับด้านขนมปังนะครับ กลับด้านขึ้น แล้วก็นำแฮมนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แฮมนี้ก็จะใช้เวลาในการทำประมาณด้านละครึ่งนาทีนะครับ ครับผม ประมาณครึ่งนาที พอถึงครึ่งนาทีเสร็จเราก็กลับแฮมขึ้นนะครับ แล้วขนมขนมปังโฮลวีตชิ้นนี้ก็จะใช้ได้พอดีนะครับ แล้วเราเราก็นำมาจัดแต่งลงจานนะครับ แฮมนะครับที่เราย่างมาวางลงไปบนขนมปังนะครับ แล้วก็นำ poached egg นะครับ วางไปด้านบนนะครับ แล้วก็ราดซอสฮอลันเดสนะครับ แล้วก็นำผง ปาปริก้านะครับ โรยลงไปนิดหนึ่งนะครับ ครับผม ก็สิ้นสุดการสอนทำ Egg benedict นะครับ ขอบคุณครับ